ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ เข้าบอร์ด Taking Thai มาเห็นมีกระทู้กระทู้หนึ่งถามว่า วิธีการสร้างกระทู้ทำยังไง นะ ก็มี เพื่อนๆสมาชิกนะนะก็ ช่วยกันตอบช่วยกันอธิบายให้ฟัง ก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับ มีนะท่านหนึ่งผมเห็น อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง การลดขนาดของรูปภาพ ก็โอเคเลยครับ แกทำไว้ได้ดีมากเลย มีอธิบาย รายละเอียดครบถ้วนดี อ่าผมผมจะขอเสริมของน้าแกนิดนึงอ่ะ ประโยชน์ของการลดรูปภาพเนี่ย มันได้ทั้งเราแล้วก็ได้ทั้ง บอร์ดของเราด้วยนะครับ คือทางเราก็คือว่าในการอัปโหลดเนี่ย ก็จะทำให้ อัปโหลดได้เร็วขึ้น แทนที่จะต้องเสียเวลาอัปโหลด เพราะว่าการอัปโหลดเนี่ยมันกิน bandwidth ของเน็ตของเรามากเลย ส่วนของทาง host นี่ก็คือว่า ได้ประโยชน์ตอนไหนอ่ะ ก็ได้ประโยชน์ตอนที่ว่าสมมุติรูปรูปเรามีขนาดไฟล์เล็กใช่ไหม ตอน โหลดภาพขึ้นมาแสดงผลบนหน้าจอเนี่ย มันก็จะโหลดได้เร็วแล้วก็ ลดภาระ ของ host ที่ เป็น host หลักของเว็บบอร์ดที่เราใช้กันอยู่ ไม่ต้องเสีย bandwidth เยอะ โหลดเร็ว โอเคเลยนะครับเรื่องนี้ ได้ประโยชน์ กันทั้งสองฝ่าย ผมก็มีวิธี ลดขนาดรูปภาพอีกแบบนึง ที่ผมใช้อยู่ประจำประจำนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปรู้เรื่องขนาดเรื่องอะไรเลย ออย่างสมมุติว่า เรามีรูปภาพอยู่ เอาเป็นรูปไก่แจ้ของผมแล้วกัน เนี่ย อย่างรูปภาพภาพนี้มันจะมีขนาดอยู่ประมาณ หนึ่งเมก เวลาโหลดก็คงจะใช้เวลานานอยู่นะครับ วิธีการของผมก็คือเปิด ภาพภาพนี้ ด้วยโปรแกรมที่มัน default ไว้ที่มันตั้งค่าไว้ หรือจะโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ใช้เปิดรูปภาพบนเครื่องของเรา เนี่ยเราก็ย่อขนาดตามขนาดที่เราต้องการเลย พอได้ขนาดที่เราต้องการปุ๊บเราก็ไปใช้โปรแกรมจับภาพ โปรแกรมจับภาพตัวนี้อยู่ที่ไหน โปรแกรมจับภาพตัวนี้ชื่อว่า Snipping Tool เป็นโปรแกรมเสริมที่มาพร้อมกับ Windows ของเราอยู่แล้ว มันจะอยู่ที่เนี้ย ถ้าใครยังไม่เคยเปิดอยู่ใน Accessory แล้วก็หาคำว่า Snipping Tool ยังไงครับ Snipping Tool คลิกโปรแกรมเปิดขึ้นมาเลย ปุ๊บ โปรแกรมก็จะมีหน้าตาอยู่แค่เนี้ย วิธีการก็คือนี่ ตอนนี้มันให้เรา อ่ะ สม- สมมุติว่ายัง ยังไม่จับภาพแล้วกัน ย่อลงมาปุ๊บ เปิดขึ้นมา ก็คือว่าถ้าเราอยากจะจับภาพตรงไหนเราก็กด จับภาพนี่ปุ๊บ ก็เรามาครอบ เราก็จะได้ภาพที่เราต้องการ แค่นี้ครับ ไม่ต้องมีความรู้เรื่อง ภาพเรื่องอะไร เซฟ เซฟ ถ้าอยากได้ไฟล์ขนาดเล็กๆก็เปลี่ยนเป็น เจ พี จี นะครับตรงนี้ พี เอ็น จี รู้สึกว่ามันยังใหญ่อยู่ ถ้าเป็น เจ พี จี นี่จะเล็กลงอีกหน่อยนึง ตั้งชื่อที่เราต้องการไป ไก่เกยอะไรก็ได้เนี่ย ไก่ เซฟ ปึ๊บ นี่ไงครับ ปรากฏที่นี่แหละ ภาพเดิมมีขนาด หนึ่งเมกใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราดูกัน ภาพใหม่มีขนาด เดี๋ยวต้องมานี้ก่อน ภาพเดิมมีขนาด หนึ่งเมก ภาพใหม่มีขนาด เจ็ดสิบเอ็ด เค ครับ เจ็ดสิบเอ็ด เค ไบต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลดลงไปประมาณ สิบสาม สิบสี่ เท่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ที่นั่งรับฟังผมพร่ำไปเรื่อย